สองแสนสามหมื่นห้าพัน โอนแล้วนะครับพี่ วันนี้ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับส่งรูปพระมาจากราชบุรีนะครับก็เลยเดี๋ยวนัดกันเดี๋ยวนัดเจอกันครึ่งทางนะครับมาเจอกันที่ ปอโต้ชิโน่นะครับพระรามสอง นะครับก็ขับไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางนะครับนะครับบอกเลยวันนี้พระหลักแสนนะครับเพราะฉะนั้นติดตามชมกันให้ดีนะครับไปแล้วครับ นี่ นะครับ ก็นัดกับลูกค้าไว้ที่ แมคโดนัลล์ นะครับตอนนี้นัดกับเขาไว้บ่ายสามตอนนี้บ่ายสองสี่สิบนะครับเดี๋ยวรอรอเพื่อนๆ เอฟ ซี มาก่อนนะครับ ก็วันนี้ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
เราก็มาถึงเรียบร้อยนะครับนี่
อ่าโหกำลังกินกำลังกินแมคโดนัลล์นะครับ นี่เป็นพ่อของผมเองนะครับนี่คือเฮียเฉินปากน้ำนะครับเจ้าของร้านเพจเฉินปากน้ำนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพอดีลูกชวนมาดูพระครับ เลยมาช่วยเขาตัดสินใจนิดนึง ตามสบายครับตามสบาย
พอดีพ่อผมอยู่ใกล้ๆนะครับก็เลยมาช่วยกันตัดสินใจนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆ เอฟ ซี มาถึงก่อนแล้วเดี๋ยวอัดคลิปกันต่อนะครับ
ตอนแรกผมเปิด จี พี เอส ดูห้าสิบกว่าโลจากบ้านมา มาจริงแปดสิบกว่าโล
โอ้โห ในรูปจะดูดีกว่าตัวจริงหน่อยหนึ่งในรูปดูดีกว่า
ผมว่า ถ้าถูกใจผมนะ ผมว่าพระเขาได้สัดส่วนดีอ่ะคือมันแบบ ได้สามเหลี่ยมดีอะ ตอนแรกว่าตีสามแสนห้า
อันไหน
งามเนี่ย
ของพี่เบอร์อะไรนะครับพี่
ศูนย์แปดหกสามห้าเจ็ด สามหกหกหนึ่ง
นี่ลองโทรไปต่อก็หน่อยไม่ได้เหรอ
คงไม่ได้
มาแล้วก็อยากซื้อพี่แต่ว่า
ราคามันช่างไม่ไหว
สองแสนสามหมื่นห้าพัน
อย่างนี้ ถึงสามแสนไหมครับเนี่ย
ไหน
งาม
เอาคืนก่อน
โอนแล้วนะครับพี่ลองเช็คยอดดูนะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวเลยครับครับครับ
ครับโชคดีนะครับพี่โชคดีครับ ก็นี่ขอบพระคุณมากนะครับนำมาแบ่งให้นะครับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนางพญานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สังฆติ นะครับองค์นี้ก็เช่ามาในราคา สองแสนกว่าบาท ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ระหว่างขากลับฝนตกเยอะเลยนะครับ ได้เช่าพี่ชายคนเมื่อกี้นะครับ นี่อย่างที่บอกในคลิปตอนแรกนะครับ เป็นสมเด็จนางพญานะครับ พี่ชายท่านนี้มีพระอีกองค์หนึ่งนะครับ เมื่อกี้เป็น เหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ย ผมเช่าไม่ไหวนะครับ พี่ชายท่านเมื่อกี้อยากได้ หกแสนกว่าบาท สภาพที่ผมมองผมก็ต่อราคาไป สามแสนกว่าบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกเนี่ยสวยๆ ถ้าสวยจริงๆเนี่ยขึ้นล้านนะครับ แต่ว่าเหรียญที่วันนี้พี่ชายเขามีก็ส่วนตัวผมมองว่าราคา สามสี่ แสนกำลังมีเหตุผล อย่างพี่ท่านนี้มีพระที่มีราคาส่งรูปมาปรึกษา ผมก็บอกว่าอย่างนี้เป็นแสน ก็เลยได้เช่ามานะครับ แต่ว่าอีกองค์หนึ่งพี่เขายังหวงอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยๆจีบ เดี๋ยวคงใจอ่อน วันนี้เลยขอเช่าพี่เขามาองค์เดียวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูชัดๆนะครับว่าพระองค์วันนี้เนี่ยที่เช่ามา สองแสน กว่าบาทเนี่ยเป็นพระแบบไหนเดี๋ยวจะมาส่องกล้องให้ดูชัดๆกันนะครับ อ่ามาดูพระกันนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนางพญานะครับ กรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นพระที่มีรูปร่างเป็นพระ ทรงสามเหลี่ยมนะครับ เป็นพระเนื้อดิน นะครับ สมัยอายุเนี่ยเก่าแก่มากนะครับ อายุหลายๆร้อยปีนะครับในพระสมเด็จนางพญาเนี่ยก็มีแยกด้วยกันใหญ่ๆ จะเป็น แยกด้วยกันทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่ ซึ่งพิมพ์เล็กก็จะแยกอีกหลายๆบล็อกนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหญ่ก็จะมีแยกด้วยกันอีกหลายบล็อกนะครับ อย่างองค์ที่นำมาให้ดูวันนี้นะครับ เป็นพิมพ์เล็ก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์สังคตินะครับ อย่างองค์นี้ก็ไปเช่าลูกค้ามาในราคา สองแสน กว่าบาทนะครับ ก็เป็นพระที่ไม่สวยมากนะครับ แต่ก็พอน่ารักอยู่นะครับ ดีตรงที่เป็นพระที่ สภาพเดิมๆนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ไม่มีชำรุดหักซ่อม ไม่มีกระเทาะ ไม่มีบิ่นนะครับ เป็นพระที่เดิมๆดีนะครับ ในกลุ่มพิมพ์เล็กนะครับ ในสภาพสวยๆเนี่ยราคาหลายๆแสนนะครับ แต่องค์นี้ก็ยังไม่สวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับ จากที่สังเกตน่าจะเป็นพระที่เคยผ่านการเลี่ยมสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เปิดหลังใช้ ด้านข้างนะครับ ถ้าเราสังเกตในพระสมเด็จนางพญานะครับ จะเห็นลักษณะการสับข้างนะครับ เพื่อให้พระนะครับออกมา เป็นทรงสามเหลี่ยม พระเนี่ย มีทั้งเป็นพระที่มีปีกกว้างนะครับ คำว่าปีกกว้างก็คือเนื้อเกินออกจากแม่พิมพ์เยอะ บางองค์ตัดชิด อย่างองค์นี้ตัดชิดนะครับ ชิดกับองค์พระนะครับ ในองค์ที่มีปีกกว้างๆก็จะมีราคาที่ดีกว่านะครับ มีภาษีที่ดีกว่า ซึ่งในพระสมเด็จนางพญาเนี่ยก็มีการทำปลอมทำลอกเลียนแบบหลากหลายฝีมือนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนไปเจอแบบนี้ที่บ้านนะครับ สวยๆในราคาหลายๆแสนนะครับ ถ้าไม่หักไม่ซ่อม นะครับ ถ้าไม่มีการบิ่นการกระเทาะนะครับ ถ้ามี ถ้ามีการชำรุดก็ทำให้ราคา ตกหล่นไปตามสภาพนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้ามีพระที่บ้านนะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นเงิน สามารถส่งรูปทางไลน์มาให้ผมดูได้ ปรึกษาฟรีนะครับ ประเมินราคาให้ฟรี ผมจะปักหมุดไลน์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ สามารถแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปมาดูได้ พร้อมเบอร์ติดต่อนะครับ ถ้าพระของเพื่อนๆคนไหนที่เป็นพระแท้แล้วก็มีราคานะครับ ผมจะรีบติดต่อกลับเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ